ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ พบกับ The House นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The House กันนะครับ เริ่มจาก The House ภาคแรกนะครับ 2000 โอ้เสียงเกมอย่างดังครับนึง เดี๋ยวผมขี้แตกนะครับ 70% แล้วกัน Skip intro. You are now inside the house. ตอนนี้นะครับเราอยู่ในบ้าน วันที่1 Dining room ไอ้นี่อะไรไม่รู้นะครับ คือเกมนี้เนี่ยเราจะให้เราสวายไปถึงห้องสุดท้ายนะครับ ห้องสุดท้ายก็คือ The Corridor มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ยังไงอ่ะ มัน The House ภาคแรกเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย เสียงเด็กด้วย เฮ้ย คือเกมนี้เราให้เราแบบหาของหรือคลิกอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผีก็จะโผล่มานะครับ นี่กูสปอยทำเพื่อ ให้ดูรูปนี้นานๆนะครับ มีพ่อ มีแม่ มีลูก2คน ผู้ชายผู้หญิงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงเด็ก อ๋อ คือลูกชายเขาเนี่ยชอบเล่นบาสเกตบอลนะครับ อุ้ย ภาพมันสั่นแล้วอะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มีคนเสียงเคาะประตูด้วยอะ เราต้องคลิกลูกบาสรัวๆครับ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างในห้องนี้ ก็เป็นได้ ลองดูนานๆนะครับ คือตอนนี้เราเห็นแต่ผีผู้ชายนะครับ โอ้ โอ้เย่ อุ้ย หูลูกบาสระเบิด คือทำไม The House นี่มันนานจังวะ คือควรจะผ่าน อุ้ย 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 โห น่ากลัวว่ะ โอ้โห ไม่ โอ้โหเด็กหัวเด็กโผล่เลยครับ เอ้ยสุขสันต์วันเกิดนะแม่ครับ We know that you suffer from blindness คือแม่คือเรารู้นะครับว่าแม่เนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อน หรือเปล่า But we are sure that you will be fine soon. Love you รักแม่ เฮ้ย มันกินยาฆ่าตัวตายอ่ะใครกินวะ ยา poison tablet วิก เดลี่ กดชักโครกกดชักโครกนะครับ อ๋อปวดขี้โว้ย อ้า ปวดขี้โว้ย I love you too. But I will ยังอ่านไม่จบเลย เอ้ยยังอ่านไม่จบเลย อุ้ย อุ้ยเลือด ผมยังอ่านไว้นี้ไม่จบเลย มันต้องมีตกใจแน่นอนครับเชื่อดิแน่จบแล้วครับนั่นไงว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ <coughs> อย่านะอย่านะ อ้าว กระดาษเปล่าแล้วอ่ะ คลิกไม่ได้ด้วย อุ้ย เฮ้ยมีหัวคนโผล่มา อย่านะเฮ้ย โอเคนะครับ Go to the next room นะครับ The kitchen วันที่3เอ้ยห้องที่3เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้องที่3อุ้ยมีตุ๊กตาด้วย ห้องนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะเอ้ยห้องครัวดิห้องครัว ดูสิมีอะไรให้ทำมีอะไรคลิกมั่ง Cancer Treatment ผมไม่อยากเอาหน้าใกล้จอเขาเดี๋ยวมันตกใจครับ วันนี้วันที่5 มีนาคม ยังไงวะ เสียงน้ำอย่าหลอนดิ อุ้ย ตกใจหมด เย่ขยับตุ๊กตาเล่น อุ้ย อุ้ย เอ้ย The House 1มันทำแบบไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่นะครับคือแบบเดี๋ยวมันโผล่มาแล้วมันก็ไปอะครับคือแบบมันไม่สมจริงนะครับ แต่ผมก็ไม่เป็นไรครับน่ากลัวอุ้ย มีเสียงหัวใจเต้นตุบๆด้วยครับ เอ้า เฮ้ย ผมจะข้ามไปทำไม ไม่เอ้ยผมขอโทษนะท่านผู้ชมครับ เหมือนข้ามมาเฉยเลยครับ เราต้องรอนะครับ รอไปรอไป ต้องขออภัยท่านผู้ชมอย่างยิ่งเลยนะครับ I love you I will not leave you ฉันสัญญาฉันสัญญา ฉันจะไม่จากเธอไป อุ้ย นั่นเลือดมาแล้ว อีกสัก1 นาทีนะ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่มาห้องนี้โดยพลการนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ มีเลือดมาแล้วนะครับ แล้วก็มีกระดาษเปล่า รอสัก1 วินาทีแล้วค่อยปิดมันจะมีมือมา ตูม อุ้ย หัวมันมาได้ยังไงอ่ะ โอ้ Go to the next room ห้องที่3 The kitchen ตุ๊กตานะครับ คลิกไม่ได้นะครับยังคลิกไม่ได้ วันที่5 มีนาคมนะครับ วันศุกร์ซะด้วยศุกร์5 มีนา ตุ๊กตา อันนี้จะเป็นห้องที่เด็กผู้หญิงตายนะครับ เขาว่าเขาน่าจะโดนไฟไหม้ตายนะ อุ้ยตกใจหมด อุ้ย มาแล้ว ไม่เสียงเขาจะเต้นตุบตับนะครับ เราต้องจ้องหน้าเด็กตุ๊กตาคนนี้ไว้ แล้วต้องเราชี้เขาครับ อุ๊ย อะไรอะ Sir S.T. Martin อ๋อ Martin Scottish School นะครับ Student ID บัตรนักเรียน Name Miss Mara S. Julie ID Code 486-13 486 13 Well for valid from วันที่ 14 เดือน 6 อ๋อ ผมมีลายเซ็นด้วย เอ้ยเดี๋ยว ผมขอเซฟไว้ก่อนเดี๋ยวพึ่ง ต้องใช้ Snipping Tool ครับ <laughs> เรามีการโกงนิดนึงนะครับ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะครับ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ย ขอโทษท่านผู้ชมทำไมแตกก็ไม่รู้นะครับ อุ้ย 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 ห้องนั่งเล่นนะครับ Living room The living room มีวิทยุเก่ากึกอันหนึ่งนะครับ ครับรูปนะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวรูปนี้มันต้องเป็นแบบเป็นหน้าผีแน่นอนครับ เชื่อดิ ผมลืมบอกเวลาเล่นผมนะครับ นี่ผมเล่นตอนประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับที่บ้าน เราต้องจ้องหน้าเขาครับ ต้องจ้องหน้าเขาครับ ไม่อยากจ้องว่ะ มันไม่มีอะไรให้คลิกแล้วอะ รู้สึกบ้านนี้จะโดนแบบ บ้านทรุดตัวนะครับ ด้วยสภาพแล้วเนี่ย มันก็โดนระเบิดอะ อุ้ย วิทยุช็อต เฮ้ย เฮ้ยตาขยับได้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เฮ้ยตาขยับได้ท่านผู้ชม นั่นไงมาละท่านผู้ชมครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ เตรียมตัวรับความตกใจอุ้ยนั่นไง Sorry and goodbye มันผมอ่านชื่อนี้ไม่ออกครับขอโทษนะครับ I am so lucky to be you with I will always love you ฉันจะรักคุณตลอดไปนะครับผมจะรักคุณตลอดไป ผมจะรักคุณตลอดไป อุ้ย อ๋อเขาฆ่าตัวตายด้วยปืนนี้นะครับ อ๋อเขาเอาปืนฆ่าตัวตายนะพ่อนี่พ่อเขาครับ อุ้ย อุ้ย Oh my god What is wrong with you? อุ้ย หรือเขาโดนฆาตกรรมวะ ไม่ง่ายเขาฆ่าตัวตายแน่นอน The Corridor ห้องสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่แหละไม่รู้นะครับ อุ้ยเปิดไฟได้ I'm sorry to God for ขอโทษนะพระเจ้า ฉัน อะไรที่ทำให้ฉันทำสำเร็จ ฉันรักครอบครัว แล้ว ไออะไรเนี่ยอ๋อ แล้วฉันฆ่าทุกคนในครอบครัว มันเป็นอย่างเดียวที่ฉันสามารถ ทำ ฉันสามารถ อยู่ ได้ในวันข้างหน้า forever ผมแปลมั่วนะครับขอโทษ <laughs> พอดีไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยไฟอะช็อต อุ้ย เฮ้ย อย่ามา อุ้ยอ้า เออ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง และทุกรูปไม่ใช่เรื่องจริง Message story have been made up just for คือเขาแต่งขึ้นเองโดยทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน พบกับ The House อีกสองภาค ได้ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย See you again later today นะครับเจอปืน